วันนี้เราจะเดินทางอยู่ประมาณ 800-900 โลนะครับ ก็ plan ก็คือ เราจะเลาะริมโขงนะครับ ก็คือ phase แรกที่จะถึงก่อนก็น่าจะเป็นกรุงเทพนะครับ ก็คือพักก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเดินทางไป จุดอื่นๆต่อนะครับในรถที่เราเตรียมก็รถที่จะไปคือเป็นเนี่ยครับ BMW GS นะครับ เนี่ยเห็นไหม นะครับ ก็เตรียมพร้อม service มาระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับ ออกก็ช่วงเช้านะครับ ไม่เช้าตรู่เกินไป นะครับ
หลังจากผมออกมาจากจังหวัดตรังนะครับ ก็วิ่งถนนเส้น AH2 เนี่ยครับ ก็คือจะเป็นเส้นถนนเส้นหลักของภาคใต้เลยนะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ โค้งไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ก็ง่วงๆนะครับ คือก็ออกมาสายแล้วแหละ ตอนแรกตั้งใจว่าจะออกมาเช้ากว่านี้นะครับ แต่ก็ติดนู่นติดนี่กว่าจะได้ออกนะครับ ก็สายนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็ออกมาได้สัก หลายสิบโลแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เลยอำเภอทุ่งสงมานะครับ ก็วิ่งอย่างเงี้ยครับ ภาคใต้จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ จะถ้าเป็นถนนนะเราไม่ต้องการแวะสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย มันก็จะเป็นเส้นยาวอะครับ มันบอกจังหวัดแล้วก็มันก็จะมีแยกไปจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็คือเดินทางง่ายนะ ผมว่าภาคใต้เนี่ยเดินทางง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ เพราะมันเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็แยกเหมือนกิ่งก้านต้นไม้นะครับ แต่วันนี้ผมเดินทางก็ ฝนไม่ตกนะครับ ภาคใต้เนี่ยผมเดินทาง
Wow.
14 วันเนี่ยตั้งแต่ใต้อีสานเหนือนะครับ ฝนไม่ตกเลยแม้แต่วันเดียวจนถึงขากลับเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าไม่โดนฝนเลยนะครับ แปลกมาก อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างดี รถก็การจราจรก็ ปกตินะครับ ไม่ติดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับไปเรื่อยๆ ก็ง่วงๆหน่อยนะครับติดตามตอนต่อไปครับ
ตอนนี้เราก็ถึงแถวใกล้ถึงชุมพรแล้วนะครับ เลยสุราษฎร์มาแล้ว แถวรู้สึกว่าจะอยู่แถวหลังสวนนะครับ ก็เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนนะครับแล้วก็ มีร้านข้าวแกงนะครับ ก็อากาศร้อนนะครับแล้วก็ น้ำมันก็เหลือ2 ขีดนะครับจากเติมจากตรังมานะ ก็300กว่าโลนะครับ ความเร็วเฉลี่ยก็156 70ประมาณนี้แหละครับ ก็พักกินข้าวก่อนครับ อีกประมาณ500กว่ากิโลนะครับถึงจะถึงกรุงเทพนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่นานนะเราวิ่งเรื่อยๆนะครับรถไม่ติด
หลังจากเราแวะทานอาหารเสร็จนะครับผมออกมาสักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะเจอหงทองหรือหงยักษ์นะครับ วัดห้วยลึกนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่เป็นชุมพรเข้าประจวบนะครับ เส้นตรงนี้ก็จะยาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดหนึ่งนะ ที่ว่าเวลานักท่องเที่ยวหรือว่านักเดินทางขึ้นลงนะครับก็ต้องอาจจะต้องเห็นนะตอนกลางคืนเขาก็อาจจะเปิดไฟบ้างนะครับ ก็จะมีตำนานเรื่องเล่าอะไรเงี้ยลองหากันดูเนาะ เดี๋ยวนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีแล้วมั้งครับ เราก็เดินทางมาเลยนะครับตอนนี้ก็เติมพลังเรียบร้อยแล้ว ดื่มกาแฟนะครับ ชาร์จพลังงานนะครับเพราะการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราต้องพยายามแวะเรื่อยๆนะครับอย่าให้พยายามให้ขาดน้ำนะครับ ไม่งั้นก็จะปวดหัวนะครับเวลาขับมันจะไม่สนุกนะครับ เนี่ยตอนนี้เราก็ขับมาเรื่อยนะครับถนนค่อนข้างโล่งนะครับ เป็นช่วงที่ก็มี10 ล้อบ้างมีรถชาวบ้านบ้างอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยรถจะมาเยอะ เดี๋ยวผมก็ ฟังเพลงนะครับจะบอกว่าหมวกเราเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ที่มันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธคุยได้แล้วก็ฟังเพลงได้นะครับ ช่วงนี้ก็ต่างคนก็ต่างฟังเพลงของตนเองนะ ก็เดินทางให้มีความสุขนะครับอย่าเดินทางให้มันเครียด สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ บรรยากาศสองข้างทางก็สวยนะครับก็จะมีสิ่งปลูกสร้างมีวัดนะครับให้เรา ดูเรื่อยๆนะครับ ก็ทำให้เพลินได้นะครับแต่ก็ต้องระวังถนนการเดินทางข้างหน้าครับ เพราะว่าการใช้ความเร็วอะไรเงี้ยชาวบ้านบางทีเขาก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะครับ เราก็ต้องใช้ความเร็วระดับหนึ่งเพื่อทำเวลานะครับแต่ก็ต้องไม่ประมาทครับผม ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ผมว่าช่วงนี้เป็นช่วงถนนหลวงที่มันติดกับภูเขาค่อนข้างสวยเลยนะครับ จะอยู่ในช่วงแถวๆประจวบนะครับผม ผ่านกี่ครั้งก็รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเหมือนต่างประเทศเนาะ ผมมีความรู้สึกว่าตรงนี้เหมือนแถวภูทับเบิกหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นช่วงหนึ่งนะครับ นี่ก็จะมีรถบรรทุกนะครับเรื่อยๆนะครับเพราะตรงนี้จะเป็นด่านชั่งน้ำหนักนะครับ สถานีตำรวจอะไรอย่างเงี้ยแหละ ที่ผมเห็นนะ ภาคใต้เนี่ยรู้สึกยังไม่ค่อยมีฝุ่น PM นะครับแล้วก็เห็นสีท้องฟ้ายังเป็นสีฟ้าอยู่เนี่ยก็ สวยงามนะครับภาคใต้นี่ไม่ค่อยมีฝุ่นเยอะนะครับถ้าเทียบกับทางภาคเหนือและอีสานที่ผมไปมานะ ต่างคนต่างฟังเพลงนะก็สนุกกับการเดินทางนะครับ ก็ขับไปเรื่อยนะครับซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยรถเขาจะไม่ค่อยชอบชิดซ้ายให้เรานะครับเขาก็จะแช่ขวายาวๆเนาะขับช้าก็แช่ขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การเป็น ไทยสไตล์แล้วนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับเรามุดได้เราก็มุดเนาะอย่าไปมีเรื่องกันบนท้องถนนนะครับไปได้ก็ไปครับ อยากขับมาได้สักระยะหนึ่งนะครับช่วงเย็นๆละก็ตอนนี้จะเป็นแยกเข้าชะอำนะครับ คือแถวนี้เขาจะเรียกอะไรอะปั๊มลุงเท่งนะใกล้ๆกันแต่ว่าผมเข้าบางจากนะครับ ก็แวะเติมน้ำมันหน่อยนะครับ แต่บอกประหยัดนะครับไม่ประหยัดเลยนะครับเท่ากับรถยนต์เลยนะครับ แต่ว่าพอทำเวลาได้ครับอันนี้เราก็แวะเติมน้ำมันนะครับก็ได้น้ำฟรีบ้างอะไรบ้างเติมครั้งหนึ่งก็ เกือบ900 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ช่วงประมาณ5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางเพื่อที่จะเข้าไปพักบ้านญาตินะครับ ซึ่งนัดกันไว้นะครับก็จะมีไปเยี่ยมญาติบ้างอะไรบ้างครับช่วงนี้ ก็ทำการเดินทางมาเรื่อยๆนะครับก็ที่รู้สึกเลยก็คือรถเริ่มเยอะขึ้นนะครับ เริ่มเยอะขึ้น ก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ แต่ก็สามารถพอทำความเร็วได้ครับ บรรยากาศช่วงเย็นก็ไม่ค่อยร้อนแล้วนะครับแล้วก็ พระอาทิตย์ตกเนี่ยสวยเลยนะถ้าใครดูจากในวิดีโอในที่เห็นก็คือสวยนะครับ ขับไม่เหนื่อยนะครับ สำหรับคนที่อยากได้รถเดินทางแนวนี้นะครับก็คือใส่ของอะไรได้นะครับ ช่วงล่างดีนะครับถังน้ำมันใหญ่เดินทางไกลไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยๆนะครับ คือการเดินทางครั้งหนึ่งเนี่ยก็ น้ำมันเต็มถังเนี่ยก็ได้ประมาณ 300-400 โลขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องแวะปั๊มนะครับ นี่คือจุดเด่นของรถประเภทนี้นะครับส่วนใครชอบยี่ห้อไหนก็ แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ แต่ถ้าถามว่าตัวจบก็ต้องเป็นตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดจบประมาณช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปต่อว่าอีกวันหนึ่งผมไปไหนบ้างนะครับ ส่วนวันที่2นะครับ ผมก็มาทานอาหารที่ร้านอินาริซูชินะครับ ส่วนที่เห็นก็คือเป็นรูปน้าผมเองนะครับ น้าม่อนและน้าทวินนะครับ ทั้งสองท่านก็อยู่ในวงการอาหารมาอย่างยาวนานนะครับ ส่วนน้าผมเนี่ยก็ทำอาหารน่าจะจำความได้เนี่ยตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขาก็เป็นเชฟแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นนะครับ สะสมประสบการณ์นับหลายสิบปีนะครับ การคัดสรรวัตถุดิบ ให้ลูกค้านะครับ ไม่แปลกใจเลยครับว่า ทำไมครับแกถึงทำอร่อยนะครับ ผมหลายๆครั้งนี่คือเราทานอาหาร เราคิดว่ารสชาติเนี้ยคือเรารู้จักคุณลิ้นแต่เราไม่เคยได้เข้าถึงแก่นแท้มันว่า วัตถุดิบบางอย่างเนี่ย ผมก็ได้รู้จากหน้าผมว่า มันอร่อยทำไมมันทานที่อื่นมันไม่อร่อยเหมือนที่นี่อะไรเงี้ยครับ บางอย่างมันคือความลับและเคล็ดลับของเขานะครับ ได้พบปะญาตินะครับ แล้วก็ เป็นความประทับใจนะครับ ที่คุ้มค่านะครับ ครั้งนี้ที่ได้ไป หลังจากที่ผมออกจากร้านอาหารของน้านะครับแถวลำลูกกา ตอนนี้ผมก็กำลังมุ่งหน้าไป สระบุรีนะครับ ซึ่งมันก็น่าจะเป็น ทางมุ่งสู่อีสานนะครับ คือผมตั้งหลักเนี่ยที่ว่าจะไปที่อุบลก่อนนะครับ แต่ว่าพอดีว่า GPS เนี่ยเขาก็พาผมหลงมานะครับ ซึ่งมันก็ถ้าหลายๆคนมองว่าเป็นเรื่องที่แบบไม่ดีเนี่ย มันก็หงุดหงิดในการเดินทางนะครับ ซึ่งมันพาเราหลงแต่ว่าผมกลับชอบนะครับ การที่ GPS มันพาเราหลงเนี่ย ไม่เชิงว่าหลงนะครับ แต่เขาจะหาทางลัดให้เราอะครับ มันกลายว่าผมได้มาเจอธรรมชาติเนี่ยตามที่ คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ เนี่ยเราก็จะมาเจอทุ่งนากลิ่นทุ่งนากลิ่น ดินนะครับ ซึ่งมันก็จะมีกลิ่นของเขานะเอกลักษณ์ของเขานะครับ อันนี้เป็นข้อดีที่ว่า GPS แบบมันพาเรามาที่แปลกๆนี่แหละครับ แต่ถ้าไปช่วงดึกๆเปลี่ยวๆนี่ก็อันตรายนะครับ อันนี้มันมาช่วงเย็นช่วงอะไรเนี่ยก็ไม่อันตรายเท่าไหร่ครับ ก็มีเรื่องที่ขำๆนะครับก็คาดไม่ถึงนะครับ ระหว่างที่ผมขับมานะครับ เส้นสระบุรีก็จะมีมอเตอร์ไซค์ GS นะครับ ผมก็บอกแฟนว่าเนี่ย เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ GS นะครับ แล้วก็ผ่านมาหลายปั๊มผมไม่เติมน้ำมันนะ ผมก็มาเติมปั๊มนี้นะครับ พี่เขาก็มาเติมเหมือนกันนะครับ คนที่ขี่ GS ก็คือชื่อพี่เวฟนะครับ ได้มารู้จักทีหลัง เนี่ยก็มีพี่ๆทีมงานทีมนี้เขาจะไปงานไบวีคนะครับ วันนั้นจะมี2งานนะครับ แต่ว่าผมก็คือมาแล้วก็ไม่มีที่พักก็ยังไม่รู้จะไปไหนเพราะมันเย็นแล้วครับ ก็ยังไม่เคยมาอีสานนะครับ เนี่ยพี่เขาก็เลยชวนว่างั้นเราไปงานไบวีคเล็กๆไหมครับอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ไม่ปฏิเสธนะครับ ก็ ขับตามพี่เขาไปครับเนี่ย เขาก็จะมีทั้งฮาร์เลย์บ้างมีหลายตัวนะครับ แต่ผมว่าขับมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยขับมาก็ยังไม่รู้ที่หมายปลายทางที่แต่เขาจะหลอกไปฆ่าเนี่ย ผมก็คงไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> อันนี้ใหญ่เล่นขำๆนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับพี่เขาบอกว่าก็จะไปอยู่เขื่อนเล็กๆเขื่อนหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันสักพักหนึ่งอ่ะเราต้องผ่านเขื่อนลำตะคองนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเขื่อนชื่อดังเนาะ จริงตั้งใจว่าจะไปเขาใหญ่นะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยไปนะสรุปแล้วคือว่าเราตามพี่เข้าไปนะครับก็ได้มิตรภาพระหว่างทางนะครับซึ่งก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน นี่คือมิตรภาพแบบ2ล้อเนาะ การ พบปะ แลกเปลี่ยนนะครับความคิดกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วตอนนี้ก็ได้มิตรภาพนะครับได้ไลน์ได้เฟซกันมานะครับก็เป็นการติดต่อในอนาคตเราอาจจะทั้งเขามาหรือเราไปเนี่ยก็ได้เป็นเพื่อนกัน ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ5 โมงจะ6 โมงแล้วอะไรช่วงนี้นะครับ ก็ขับไปเรื่อยนะครับจากจุดที่เราเจอกันเนี่ยจะไปจุดหมายปลายทางเนี่ยเป็นในตัวงานเนี่ยประมาณ 50-60 กิโลครับ ก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ของผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงทางด่วนพิเศษนะครับ ก็ข้างบนก็จะเป็น ให้รถยนต์ขับได้อย่างเดียวนะเสียดายมากนะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้คงได้วิวสวยๆกว่านี้นะครับ ด้านซ้ายมือผมเนี่ยก็เป็นเขื่อนลำตะคองนะครับ ชื่อดังนะ วิวสองข้างทางค่อนข้างสวยนะครับที่ผมชี้ไปเนี่ยก็จะมีเป็นกังหันลมนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนั้นเขาเรียกกันนะเขายายเที่ยงไหมอันนี้ก็มั่วๆไปนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า คืออะไรนี่เป็นครั้งแรกนะที่วิ่งเส้นอีสานเลยนะครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ได้มาอีสานจริงๆนะครับ แล้วก็ได้มิตรภาพใหม่ๆซ้ายมือนี้เป็น เขื่อนลำตะคองนะครับค่อนข้างสวยมากเลยนะครับแล้วก็จะมีร้านอาหารนะสองข้างทาง ฝั่งริมเขื่อนนะครับไม่ใช่สองข้างทาง เนี่ยก็จะมีรถใหญ่วิ่งบ้างอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราก็ตามนะข้างหน้าก็จะมี GS Versys นะครับ มีหลายๆตัวนะครับ ก็ตามเข้าไปเรื่อยๆนะตอนนี้ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางว่าจะไปตรงไหนนะครับ ตามเข้าไปก่อน อยู่สองข้างทางก็สวยใช้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะครับน่าจะเป็นงาน Bike Week นะครับเล็กๆแล้วก็แต่ที่ผมรู้มาเนี่ยคือมันเป็นการต้อนรับน้องใหม่ของฮาร์เลย์เขานะครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยมางานแบบนี้เท่าไหร่นะปกติอยู่ภาคใต้ผมก็ไม่ค่อยได้ไปงานแบบนี้เท่าไหร่ครับส่วนใหญ่จะลุยเดี่ยวหรือว่าขี่กับทีมงานเล็กๆนะครับ ไม่ได้ไปงานใหญ่แบบนี้เท่าไหร่นานๆทีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคืองานอะไร แต่ทีนี้ก็เนี่ยบรรยากาศก็จะมีอาหารขายเล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย มีส้มตำมีอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าในงานก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ครั้งนี้ก็หาที่พักเสร็จก็ได้มิตรภาพนะครับ ก็ได้รู้จักพี่ๆเขาทำอะไรกันบ้างแบบไหนได้มีการแลกไลน์ แลกเฟซกันนะครับเผื่อโอกาสหน้าเราจะได้เจอกันนะครับ ขอบคุณมิตรภาพจริงๆนะครับที่ว่าผมตัดสินใจมากับพี่เขาก็เลยได้รู้จักกันนะครับขอบคุณพี่พายุนะครับคนนี้ หลังจากเมื่อคืนนะครับพอผมดื่มกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ไม่ได้ดื่มเยอะนะครับ เพราะว่าทางพี่เขาก็เดินทางกลับสระบุรีนะครับ ส่วนผมก็หาที่พักใกล้ๆนะครับ ก็คือห่างจากงานแค่กิน1 กิโลนะครับก็ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นทีมงานของฮาร์เลย์เมื่อคืนนะครับ ซึ่งก็มาพักที่เดียวกันนะครับ ตอนเช้าก็มีการพูดคุยเล็กน้อยนะครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ ก็เป็นมิตรภาพระหว่างทางเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บข้าวของนะครับ เพราะว่า ข้อดีของรถประเภทนี้คือเราเอาของใส่ไอ้พวกนี้เขาเรียกปี๊บนะครับ ผมเรียกว่าปี๊บแล้วกันนะ แต่ว่าในที่เก็บของนะครับ มันสามารถถอดเข้าออกได้นะครับ มันก็สะดวกในการที่เวลาเราพักนะครับ ก็ถอดทั้งชุดออกไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาออกไปเอาของออกเป็นชิ้น แล้วก็มานั่งจัดใหม่นะครับ ผมก็จัดจากในห้องเลยนะครับ หรือถ้าเรามีของมีค่าก็คือมันก็สามารถล็อกได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็จะเอาขึ้นที่พักนะครับ ก็ขยันถอดนิดนึง ก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวเช็ครถเช็คอะไรเล็กๆน้อยๆครับทีมงานที่เขาจัดงานเมื่อคืนเนี่ยเขาก็ทยอยกลับกันแล้วนะครับกลับกรุงเทพนะครับ ส่วนเราก็จะเดินทาง ไปที่สุรินทร์ก่อนนะครับ แวะที่สุรินทร์หลังๆจากนั้นก็จะเข้าตัวอุบลนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเส้นไหนนะ ก็ให้ GPS เขาพาไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาจากอ่างเก็บน้ำซับประดู่นะครับอำเภอสีคิ้วนะครับ ก็ตอนนี้ลุงผมก็ส่งตัวพิกัดแผนที่มาแล้วนะครับ ที่จะไปนะครับ ก็ผมใช้ถนน หมายเลข24นะครับ ไปหมายเลข2445นะครับ ก็สองข้างทางก็ตอนนี้ตรงผมอยู่ตรงเนี้ยมันยังเขียวขจีอยู่นะครับ อากาศก็ ผมออกมาสายๆแล้วนะ แต่ก็ยังถือว่าไม่ได้หนาวนะครับ ก็ปกติครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดร้อนนะครับ ไม่เหมือนตอนที่เราอยู่กรุงเทพนะครับ ที่นั่นนี่อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็หมอกเยอะ แต่ที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือก็พอรู้สึกว่าจะเป็นมี PM บ้างนะครับ ที่วันที่ผมไปอะ PM ยังไม่จัดนะครับ ยังไม่เยอะ ตอนวิ่งก็ลมไม่แรงมากครับมาเรื่อยๆ คือรถใหญ่ๆแบบเนี้ยน้ำมันเต็มถังบวกสัมภาระบวกคนเนี่ยรถมันนิ่งนะครับ เราสามารถสวนกับรถใหญ่อย่างพวก10 ล้อเนี่ยไม่ค่อยมีอาการนะครับ แต่ก็ไม่ประมาทนะครับ ถนนที่ผมวิ่งวิ่งก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ไม่ค่อยเป็นหลุมเป็นบ่อเท่าไหร่ ก็มีระแวงระแวงนะครับ ว่าจะเจอตำรวจทางหลวงดักจับความเร็วเราจะได้เสียกันหรือเปล่านะครับ เพราะถนนค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าวิ่งสัก80เนี่ยคงไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับ ร้านแรกที่เราเจอก็เป็นร้านอาหารอีสานนะครับ ข้างทางเนี่ยแหละก็ได้ถึงถิ่นแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการเริ่มทริปนะครับ
เอาครับ
ก่อนที่จะเข้าสุรินทร์นะครับเนี่ยก็แวะทานอาหารก่อนนะครับ
เอาลาบด้วยครับ เอาลาบสุกก็ได้ครับ
ก็เดี๋ยวเราพบกับ EP
ใช่ครับใช่ครับ
2 นะครับ